<coughs> สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง โพดว่าฝนตกดีอะไร ตกบ่แม่นตกเบิดคืนบ่นี่ฝนตกเบิดคืนได้นี่พี่น้องเอ้ย ตื่นมาน้ำเต็มนะหั่นน่ะ มันเป็นหนองค่ะ อยู่ทุ่งก็เต็มนะตอนนี้นะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งก่อน <coughs> ตกอยู่เบิดคืน ตื่นมาแล้วเห็นน้ำรถ ตกตั้งแต่หัวแลง บาดคอยบาดแห้งนะ ฟังเสียงนะในอัน หลังคานะ วันนี้วันพระพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันศีลดับ เดือนหก มื้ออื่นก็เป็นเดือนเจ็ด ปาดโต <coughs> มื้อนี้วันศีลดับสิเดินทางไกล สิเดินทางไกลได้อยู่บ่ ไหม ไหม โอ้ย น้ำ น้ำไหลมาจากกลางบ้านนี่ป๊าดโต มักกะโดะเนี่ยนะ ยังมืดก้องมาอยู่ เกินไป หนทางข่อยเสาะไปเบิดล่ะ พอดีเลยเนาะพี่น้องเมื่อวานนี่อัน หญ้าน้องน้อย ปลูกมะคุ่ง ดูบ่เมื่อแห้งเลยนะ หญ้าน้องน้อยปลูกมะคุ่งคำวานนี่พอดีมื้อนี้พ้นมาโหยโอ้คักอะลี หูนู้มีแต่น้ำโห สิสวมคอกหมูข่อยแหละ อ้าตกแห้งเลยตกเบิดคืน ปลาในน้องข่อยไปเบิดแล้วบ่จัก อืม ถ้าสะอ่อนน้ำพี่น้องเอ้ย พอดีดำหน้าม่วนนะ ฝนตกลิน นี่หญ้าหนูน้อยปลูกมะฮุง ปลากะอีสันคือเป็นแนวนั้นน่ะนะ มันสิดำได้บ่น่ะ มันถี่เกินไป อืม เอาออกแล้วได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันถี่ ถี่เกินเสร็จแล้วบัดนี้ อุ้ยทางใต้นะมาบ่เห็นหยังเลย โพดโพผลดี สงสัยน้ำห้วยมากอยู่ แห้งก็แห้ง ผู้ทั้งบ้านน้ำมงพี่น้อง บ้านหมอเฒ่าแห้งสิแห้ง อืม น้องเบลกับแม่ได้แล้วนะ เบลล่ากับแม่ อู้ยปลาไปเบิดแล้วบ่จักน้องปะน้อยนะ ปลาบืนไปเบิดเลยแหละบักทรง ไปเบิ่งเฒ่าแก่พาหมูล้างหมูก่อน ฮะเจ้า <laughs>
เอาเลยพี่น้อง ผมตกแดดออกอาบน้ำหน่อยคือเก่า ว่าบ่ได้ มุ้งพี่น้องเอ้ย
มันก็หนาวเหรอวะ
หนาว หนาวหมู
บ่มอดบ่ไผนี่
มารถ
โอ้ย
ถ้าก็เปิดวงไรอยู่นะ
ปลาตัว ห้วยเจ้าเด้ อืม สองผัวเมียนี่นะ ฮะ เลิกอะไรสองแม่ลูกเจ้านี่ อืม ใกล้สิออกลูกแล้วนี่นะ ว่าสิโอ้ยว่าจะพอมินี่ปลูกหน่อไม้ให้ก็แม่นปลูกว่านนี่เนาะ บงบงส่งบ่ติดแล้วแหละตัวนี้นะ อ่างเก็บขี้หมูเพิ่นกับผมผมมีแต่น้ำ มื้อนี้วันพระเลยจ้า ถ้าบ่แม่นวันพระนี่โอ้ย คักไปเก็บจีหลอง ยะยะอะ อืมฝนดีว่าแม่นเดือนเก้าเดือนสิบเนาะ โพดโพหมกโมหมกแตงทงนี่แห้งคักนี่โอ้ย พี่น้องเอ้ยละหวกนี่ ซ้ำเกิดผูกกระเจ้าลงเก็บหอยมาจากหาเห็ดปวกนำมาจากกู แจ้งมาอีกแล้วก็จังนั้นก็มืดมาอีกแล้วนี่นะ ผู้ทางผู้ คนดีเกิน